สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแห่งความหวังแม่ผึ้งสมหวังเล็กๆนะคะ ถูกลอตเตอรี่ค่ะ ถูกลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่1ใบว่าจะเอามาขึ้นเงินที่ตลาด จะมีเจ้าที่เขารับขึ้นเงินที่ตลาด ตอนนี้ผึ้งอยู่ตลาดพลูคลอง2นะคะ มาดูกันว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายรางวัล2ตัว1ใบ เขาจะให้ตังเรากี่บาทไปดูนะคะ แต่ในนี้เขาเขียนว่าได้ 2,000 เนาะ จะได้กี่บาท เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสแกนมือก่อน เราสแกนมือก่อนว่าเราไม่มีโควิด เราปิดจมูกด้วยค่ะ ปึ๊บ ขอปิดจมูกก่อนนะคะเพื่อนๆ จมูกก่อน ตึ๊ด วัดอุณหภูมิ ผ่านไหม ผ่านนะคะ ผ่านนะ ล้างแอลกอฮอล์ เขามีแอลกอฮอล์ด้วย โควิดนะคะ เพื่อนๆมาตลาดต้องระวัง นะคะ ไปดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้อยู่ที่ตลาด ลูกสาวอยู่ไหน ลูกสาวเล่นอยู่ <laughs> กับพี่เขา อยู่หน้าบิ๊กซี อยู่นี้มองเห็นนะคะ มองเห็นอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถูกลอตเตอรี่1ใบแล้วเขาจะให้ตังค์มาเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ เรามาถึงแล้วที่รับซื้อรางวัลลอตเตอรี่ ลองดูนี่ 45 นะคะ เลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ 1 มิถุนา 2564 นะคะ มาดูกันว่าจะได้กี่บาท เนาะ ป้าหักไอ้2ตัวได้กี่บาทอะ
สองตัวได้2,000ค่ะ
หักกี่บาท
หัก40จ้ะ
หัก40 บาท นี่นะคะ หัก40 บาท นี่ค่ะ
ค่ะ ได้2,000
นะคะ คุณป้าเขาก็จะกำลังจะให้ตังค์นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอยืม มันออก 45 เด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอยืมก่อนนี่นะคะ ถูก 45 นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ได้ 2,000 บาท โอเค แล้วหนูต้องเอาตังค์ 40 บาทให้ใช่ไหม
40 บาทจ้ะ ค่ะ
มีไหมเนาะ ตังค์อัดคลิปดูอัดคลิปก่อน ไม่เพิ่งมีตังค์40ไหมเนี่ย โอ้ยไม่มีเลย มีแบงค์100ทอน60ก็แล้วกัน เฮงๆรวยๆได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ปรากฏว่าเขาหัก40 บาท มันก็ต้องเหลือ
ลอตเตอรี่ไหม
มันต้องเหลือเท่าไหร่
โอเคโจ้ตรงนี้เลย
มันเหลือ
เจอแล้วเจอแล้ว
ลบ40 มันเหลือนี่นะคะที่เราได้
กิน กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับผมรับเลย
เขาบอกว่าหัก 2% นะคะ เพื่อนๆ 2,000 ลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งสองใบ
โอเค
ยอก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 
โอเค โอ้ มีคนถูกหวยเยอะแยะเลย นี่ คนโชคดี คนโชคดีทั้งนั้นเลย คนโชคดีทั้งนั้นเลย
รางวัลที่หนึ่งสอง
โชคดีโชคดีกันทุกคนได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ452 ใบจ้า
ค่ะเดี๋ยวจะให้4,000เต็ม
ได้เต็มเลย นี่พอเพียงถือไว้ พอเพียงถือตังค์โชว์ตังค์หน่อยพอเพียงโชว์ตังค์หน่อยนี่ค่ะพอเพียงถูกหวย2 ใบค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาขึ้นเงินกันแล้ว นี่นะคะถูกลอตเตอรี่2 ตัวเราได้ 2,000 บาทแต่ว่าแม่ค้าเขาให้เราเอาคืน40 บาทก็เหลือ 1,960 บาทนะคะถูก1 ใบเราซื้อ100 บาทเราได้ 1,960 บาทจ้าจากที่เราไปเอา ตังที่ถูกหวยมาแล้วนะคะเราก็ไปซื้อกับข้าวให้ลูกๆค่ะได้ไก่ ได้เกี๊ยวทอด ได้กางเกงให้ลูกชาย ได้ขนมไปฝากพี่ชายคนโตเขา ขนมช็อกโกแลตเยอะแยะเลยเนาะ ถูกหวยพอได้ซื้อข้าวกับข้าวกินจ้า จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้วขอเก็บเสบียงก่อน ขอเก็บเสบียงขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อนๆ ขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกสาวลูกสามคน ลูกสองคนคนโตอยู่บ้าน หัวยุ่งหัวหยองโอ้ยเอานี้แขวนมอเตอร์ไซค์ให้แม่ลูก เนี่ย ได้กางเกงให้หนูที เอาแม่อัดคลิป เจ็บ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  นะคะเพื่อนๆ โอ้ยผมยุ่งเยอะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะแม่ผึ้งมาเอาเงิน ที่ถูกหวยที่ร้านรับซื้อฉลากนะคะแล้วก็ซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พี่น้องคอยถือเลขถือเลขอีกแล้วถือเลขกลางรถแห่มาเลยเนี่ย ถือเลขถือเลข
รักกันก็ที่ รักกันก็ที่มันจะแพ้ตอนที่แพ้ก็เลยอยู่เลยตอนที่แพ้ก็เลย แม่สิเป็นเป็นต้องมองที่ว่าหนูกับอย่างไปบ่มีอย่างเกิดมาแล้วบ่เคยเห็นเคยหูว่ากันไปดูมันเบิดแล้วนั่นที่แน่สมบ่มีเราที่ไกลสิไปยังใดพอแค่ให้ละมีหักเขาสักกันสิลองกับเป็นอยากกินตัวบ่แต่ว่าเขาจะมา